สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะคะ เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆ ตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาค่ะ วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวันนะคะ และเป็นประจำทุกวันอังคารที่เราจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวสิทธิประโยชน์ดีๆนะคะภายใต้ระบบของประกันสังคม และวันนี้เราก็พูดคุยกันเป็นพิเศษในเรื่องของโรคจากการทำงานนะคะ ซึ่งรับกันกับประชาคมอาเซียนด้วย ผู้ที่จะตอบคำถามนี้ได้ดีนะคะ แล้วก็อธิบายได้อย่างเข้าใจง่าย รวมไปถึงตอบคำถามให้แก่คุณผู้ชมด้วยในวันนี้ คืออาจารย์ตู่พันตำรวจโทหญิงธิชาลักษณ์ณรงค์วิทย์ที่ปรึกษาทางการพยาบาลสำนักงานประกันสังคมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
ครับแม้ว่าวันนี้นะครับจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนะครับ แต่ว่าเรายังเปิดนักสายนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้โทรเข้ามาสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมด้วยครับ
ค่ะ หมายเลขเดิมเลยนะคะ
ครับ
023383837-9 ค่ะ โทรศัพท์เข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้จนถึง 11 นาฬิกาค่ะ
ครับ พอพูดถึงโรคจากการทำงาน อันนี้ก็จะเป็นกองทุนเงินทดแทน
เรื่องราวของกองทุนเงินทดแทนแต่วันนี้ที่อาจารย์ตู่หยิบยกเรื่องนี้เข้ามาเนี่ย
ครับ
เพราะว่า โรคเนื่องจากการทำงานแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็น1ใน10โรคที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ครับ
วางแผนไว้ที่จะควบคุมโรคตรงนี้เลย
อืม ครับ
นะคะ ท่านผู้ชมคงทราบว่าเราจะเปิดประชาคมอาเซียนกันช่วงปี 2558
ครับ
ค่ะ
นะคะ ต่อช่วงนี้หลายหน่วยงานก็มีการเตรียมการกันเยอะทีเดียวนะคะ จะเป็นเรื่องภาษาเรื่องของ
วัฒนธรรม
วัฒนธรรมอะไรต่างๆนะคะ
ต่างๆ
ได้เรียนภาษาอะไรบ้าง
คุณดมได้ภาษาอะไรบ้างเพื่อนบ้าน
ผมได้ภาษาไทยีชัดเจน
สบายด
ภาษาไทยชัดเจน
สวัสดีสบายดี
ค่ะ บางทีเราก็นึกถึงเหมือนกันว่าเอ๊ะเวลาที่เราไปบ้านเมืองอื่นเขานะเราต้องไปเรียนภาษาเขานะ
ครับ
แต่ตอนนี้ใครเข้ามาบ้านเรานี่เราต้องเรียนภาษาเขา เช่นคนทำงานในบ้านเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่เรียนภาษาเขาเราก็จะไม่ค่อยรู้
เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ครับ
สั่งงานว่ายังไง
ค่ะ
ทีนี้อย่างนี้ค่ะ อาจารย์ตู่ก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่า 10 โรคที่ทางรัฐบาลหรือทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย โดยกรมควบคุมโรคเนี่ยนะคะ ได้กำหนดไว้ว่าเราควรจะต้อง มีมาตรการนะคะ อันแรกเลยค่ะ คือโรคหัดแล้วก็โรคโปลิโอนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเด็กๆ แล้วก็โรคหัด
ใช่ เพราะว่าเด็กๆจำได้ว่าโรคโปลิโอเนี่ย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังมีหรือเปล่านะคะ
ยังมีอยู่บ้างแต่ยาก
ตอนสมัยที่ฉันเด็กๆเนี่ยต้องมาบีบหยดหยดขมขมใส่คอกันอะยืนเรียงแถวแล้วก็หยดหยดหยด
ที่จริงมันก็ไม่ขมหรอกนะคะ
<laughs> เด็กๆไงคะอาจารย์
มันเป็น วัคซีนกินเนี่ยเซบินวัคซีนเนี่ยเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพมาก แล้วก็แต่ ได้ผล
มันโดนโดยตรงใช่ไหมคะ
ค่ะคือมันเข้าไปในระบบทางเดินอาหารเนี่ยค่ะไปกระตุ้นภูมิในเรื่องพวกนั้นคราวนี้เรื่องที่2นะคะหัดกับโปลิโอนี่เป็นเรื่องของเด็กที่จะต้องคุมเอาไว้นะคะก็คือเรื่องของอาหารเป็นพิษ
อืม
ครับ
อืม
ไม่ต้องไปถึงตอนอาเซียนหรอกค่ะตอนนี้ก็ต้องควบคุมเรื่องอาหารเป็นพิษเพราะว่า
ค่ะ มีเยอะด้วย
ครับน้ำท่วม
จังหวัดที่น้ำท่วมเนี่ยทานอาหารกันไม่สะอาดนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็อย่างน้อยๆก็ขอให้มันสุกสักหน่อยหนึ่ง
ฮะ
นะคะเรื่องน้ำดื่มเรื่อง
อืม
แต่บางทีมันก็เลือกไม่ได้ฮะมันมาเป็นกล่องฮะ
อะไรอย่างเงี้ย มันมาเป็นกล่อง
เขา
มันมาเป็นกล่องฮะ
เขาเอามาบริจาคให้อะ
แล้วมันมาเป็นกล่องกว่าจะมาถึงมือเรากว่าจะไปถึงมือผู้ประสบภัยกว่าจะกินลงไปอีก
ค่ะ
นะครับก็ท้องเสียหามส่งโรงพยาบาลมา
มันก็อาจจะใช้เวลานาน
ค่ะ
แล้ว
อาจารย์ตู่
อืม
นะฮะ
ก็บ้านน้ำท่วมปี54 ข้าวกล่องที่มาเนี่ยเราก็สังเกตดูนะคะเขาก็จะบอกว่าห้ามเอาแตงกวาสดๆมาหั่นใส่ไว้
ครับ
อื
อืม
นะคะใช่ไหมคะแล้วก็ห้ามเอาอะไรที่มันเสีย
ม
ของ
ง่าย
ค่ะแกงกะทิ
กะทิอย่างเงี้ยอืม
ๆใช่ค่ะ
เออ
แต่ก็ปรากฏว่ามักจะเป็นผัดกะหล่ำปีอะคุณ
อ๋อ
นี่มันถูกไงฮะ
ผัดกะหล่ำปีเนี่ยมันเยอะมากเลยแล้วคนนี้มันคือกะหล่ำปีมันเป็นผักที่มีแก๊สสูง
ครับ
ค่ะ
มัน ferment คือมันบูดได้ง่ายเพราะนั้นมันก็พอมาถึงเราก็อาจจะบูดเสีย
อืม มันอาจจะหมดอายุไปแล้ว
ค่ะ อันนั้นวิชาสุขศึกษาในเด็กปฐมวัยแล้วก็แม้กระทั่งการดำรงชีวิตอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนเนี่ยค่ะก็ควรจะต้องมองถึงเรื่องสุขอนามัย
ครับ
นะคะเรื่องล้างมือเรื่องอะไรเนี่ยอาจารย์ตู่ก็เน้นประจำเลยว่าต้องล้างมือ7ขั้นตอนนะคะอะไรทำนองนี้นะคะโรคที่3วัณโรคพูดกันไปหลายครั้งแล้วเนาะเรื่อง
อืม
TB เนี่ยนะคะ เพื่อนบ้านเราเนี่ยมี วัณโรคที่ดื้อยาเยอะเพราะว่าระบบการสาธารณสุขของเพื่อนบ้านเราเนี่ยไม่สามารถที่จะคุมวัณโรคได้เนื่องจากว่ามีการกินยาไม่สม่ำเสมอ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องสกัดให้ดีโดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติที่จะเข้ามาเนี่ย
อืม
โรงพยาบาลบอกว่าตรวจเจอนะตรวจเจอก็ไม่กล้าให้กลับเพราะกลับ
ค่ะ
ครับ
ก็หนีกลับเข้ามาได้อยู่ดีเพราะฉะนั้นเหลือทางเดียวละค่ะคือว่า
อืมอืมอืม
รักษาเถอะ
รักษาเถอะนะคะอย่างน้อยๆคุมไม่ให้มาติดกับ
อืมก็คือถ้ากลับ
อืมคน
เรา
ไปเดี๋ยวก็ไปติดคนอื่นอีก
อื่น
ถูกต้องค่ะอันนี้
อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นที่ติดเนี่ยจะเข้ามาอีกครั้งหนึ่งด้วยหรือเปล่า
ก็คือ
อืม
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวัณโรคเนี่ยก็เป็นโรคที่3นะคะที่ตั้งเป้าหมายไว้โรคเอดส์ค่ะ
เออ
ครับ
ได้ยินข่าวบ้างไหมใน Facebook ช่วงนี้ก็บอกว่าประเทศไทยติดเอดส์กันเพิ่มขึ้น
ครับ
อืม
โดยเฉพาะที่ชุกมากเขาเรียกว่าระบาดวิทยาของโรคเนี่ยในกทมเนี่ยแหละค่ะเยอะมาก
ค่ะ
อ๋อฮะ
ค่ะ
กรุงเทพมหานครนี่แหละแหล่งพบเจอ
แหล่งพบเจอเยอะ
พบปะ
<laughs> เพราะว่า
อืม
นอกจากจะเยอะแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครเป็นจังหวัดที่มีแรงงานสูงที่สุดของประเทศ
แรงงานสูงสุดมี
ค่ะ
อืม
สถานบริการสูงสุด
สูงสุดค่ะ
แล้วก็เป็นจังหวัดที่ไม่ได้ใหญ่สุดนะแต่คนมาอยู่
นะครับ
<laughs> แต่คน
กันเยอะ
ครับ
มาอยู่กันเยอะสุดนะคะวัณโรคกับโรคเอดส์เนี่ยก็
ที่สุดเลย
จะไปคู่กัน
เป็น ไปคู่กันมักจะไป
อืม
อ
คู่กันนะคะ
ืม
อันที่5นะคะเป็นการพัฒนาศูนย์เด็กเล็กนะคะแล้วก็ในการที่จะ คุณภาพ ในการสร้างวัคซีนนะคะซึ่งตรงนี้ทางประเทศของเราเนี่ยนะคะก็จะให้มีการซื้อประกันสุขภาพสำหรับเด็กที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยถ้าไม่ใช่คนไทยนะคะ
ครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าจะ365 บาทสำหรับการที่จะดูแล
โอ้ตกคนละบาทเอง
เด็ก ค่ะ
เออ
ก็จะน้อยมากไม่รู้ว่าคนไทยจะน้อยใจหรือเปล่านะ
ที่มีให้แต่เด็กอาเซียนเด็กเพื่อนบ้านไม่มีให้เด็กไทย
เด็กไทยก็มัก จะถูกลืมเพราะว่าคนใกล้ตัวจะถูกลืมนะคะ
อืม
ครับ
แต่ที่จริงก็ดูแลอยู่แล้วค่ะเพราะว่าบัตรทองนะดูแลมาก
ครับ
นะคะดูแลมากอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อันที่6ก็คือเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงนะคะเกี่ยวกับการบริโภคแอลกอฮอล์ นะคะ
อืมดื่มเหล้าเข้าไป
ประเทศไทยเป็นประเทศที่ถูกขึ้นลำดับไว้เลยว่าประชากรของเราอะ
ดื่มเก่ง
ดื่มกันมากดื่มกันเก่ง
ก็พี่ไทยเทศกาลไหนเราก็ดื่ม
คือในอาเซียนเราติดอันดับหนึ่งว่างั้นเถอะ
<laughs> แหม
<laughs> แต่ถ้าในโลกนี้เราก็ติดอันดับต้นๆนะ
ฮะ
ถูกต้อง
อ้าววันเกิดดื่มไหมดื่ม
ดื่ม
งานแต่ง
ดื่ม
ขนาดงานบวชอยู่ในวัดก็ยังดื่มงานศพยังดื่มเลยอ่ะ
คือ เท เทศกาลที่เป็นไม่เกี่ยวข้องกับใครอะก็ดื่มหมดอะไม่ว่าจะเป็น
เออ ฮาโลวีนวาเลนไทน์ฉลองได้
นั่นแหละ
ถ้าร้องได้
ตรุษจีนตรุษแขกเราฉลองหมดเลย
นี่แหละค่ะคือ หนึ่งที่จะต้อง ป้องกันไว้ถ้าเกิดประชาคมอาเซียนเปิดทำให้คนที่เขาเข้ามาอยู่ในบ้านเมืองเราเนี่ยอาจจะมาร่วมดื่มแอลกอฮอล์
ครับ
โอ้ใช่บางทีเขาอาจจะรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เทศกาลต้องดื่มแต่เพื่อนๆ
กับเราก็ได้ <laughs>
คือคนไทยเนี่ยชักจูงเขามาดื่ม
พี่ไทยดื่มก็ต้องดื่ม
เพื่อสมานสามัคคีกันนะ
เออ
อา
คะอีกโรคหนึ่งค่ะก็คือการควบคุมโรคที่ไม่ติดต่อซึ่งตอนนี้ประเทศไทยของเรานี่ก็เรียกว่ารณรงค์กันอย่างมากทีเดียวโรคที่ไม่ติดต่อนึกออกไหมคะโรคอะไรนะ
ครับ
ไม่ติดต่อ
คะ เบาหวาน
อ๋อ
อ๋อ
นะคะ
เป็นโรคภายใน
ครับ ความดัน
ความดันโลหิตสูงอะไร
เออ
ครับ
พวกนี้ค่ะเป็นโรคที่มันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมนะคะ
อื
มะเร็ง
ค่ะการดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยนะคะอัน
มๆๆ
อืม
นี้ก็เป็นโจทย์ใหญ่ของกระทรวงสาธารณสุขทีเดียวนะคะ ลดอุบัติเหตุทางถนน
ครับ
โอ้โหอันนี้บ้านเราติดอันดับโลกอีกแล้ว
เทศกาล เพราะว่าประเทศไทยเรานี่เดี๋ยวเทศกาลเดี๋ยวเทศกาลนะคะและถึงเทศกาลนี้ไม่กลับบ้านกันผิดประเพณีไหมคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ก็จริงๆสิ้นปีนี้ก็รัฐบาลให้หยุดยาวอีก5วันนะ
โอ้โห
ค่ะก็เตรียมตัวอีกว่าจะตายกันเท่าไหร่
นับถอยหลังกันคือตั้งเป้ากันตลอดทุกปีทุกเทศกาล
ครับ คือ
ค่ะ
เลยอ่ะ
จริงๆอุบัติเหตุเนี่ยจากท้องถนนเนี่ย ตัวเลขเนี่ยมากกว่าคนที่เสียชีวิตจากโรคเอดส์
โอ้โห
ค่ะ อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะใหม่แล้วอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนักนะคะก็คือเรื่องการควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาล
ครับ ครับ
นะคะ
โอ้อันนี้ไม่ค่อยได้ยินนะคะ
ค่ะอันนี้ประชาชนทั่วไปเราก็มักจะนึกไม่ถึงนะคะว่าการติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ในระบบการดูแลมาตรฐานโรงพยาบาลปัจจุบันเนี่ยค่ะก็จะมีการตรวจโรงพยาบาลแล้วก็ให้เรียกว่าจัดเครดิตให้โรงพยาบาลที่คุณภาพนะคะมี HA นะคะมี JCI มีอะไรหลายๆอย่างซึ่งเป็นมาตรฐานที่ทำให้ มีข้อบ่งชี้ว่าโรงพยาบาลนั้นต้องสามารถควบคุมไม่ให้เอาโรคไปติด นะคะกับคนที่มาเยี่ยมมาเยือนด้วย
ค่ะ
ครับ
จะสังเกตดูค่ะว่าบางทีเนี่ยไปผู้ป่วยนอกนะอย่างโรงพยาบาลของรัฐบาลเนี่ย
อืม
บางทีก็ไม่ติดแอร์
อื
โอ้ยนั่งกัน
นะคะ
มๆๆ
ร้อนเลย
นั่งกันร้อนเพราะอะไร
ไอจามกันแต่ละทีก็โอ้หวาดผวา
เพราะว่าถ้าติดแอร์เนี่ยมันก็จะทำให้เก็บ พวกเชื้อโรคอะไรไว้ใช่ไหมคะบางทีก็ต้องยอมร้อนกันบ้างแต่สำหรับ
อืม ค่ะเนี่ยมีติดพัดลมกันเอาไว้
ใช่ค่ะแต่ถ้าหากว่าเป็น โรงพยาบาลที่เขาติดแอร์เนี่ยก็จะต้องมีเครื่องฟอกอากาศ
อ๋อครับๆ
นะคะกำจัดเชื้อโรคนะคะคือการควบคุมการติดเชื้อโรคในโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหลักวิชาเลยนะคะต้องมีการเรียนกัน
ครับ
ค่ะ
คือทุก สิ่งทุกอย่างที่คุณหมอทำหรือว่าไม่ว่าจะเป็นจุดไหนก็ตามเนี่ยมันอุดมไปด้วยเชื้อโรคทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นการควบคุมการติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยของการเปิดอาเซียนนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
โรคที่ 9 แล้วเนาะและโรคที่
ครับ
10เนี่ยค่ะคือประเด็นหัวข้อของวันนี้นะคะ การเฝ้าระวังโรคจากการประกอบอาชีพและสิ่งแวดล้อม
อืม
เห็นไหมคะเป็น
โรคจากการทำงานเลย
อันดับที่ 10 นี่คือเรื่องของโรคของการทำงานเลยทำไมเราจะต้องพูดถึงเรื่องตรงนี้เพราะว่าทุกครัวเรือนน่ะถ้าไม่มีใครทำงานเนี่ยเศรษฐกิจคงแย่นะ
ก็เอาเงินที่ไหนมาใช
ครับ
ค้วามสุขก็ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องของการที่จะเกิดโรคจากการทำงานเนี่ยมันจะเป็นประเด็นสำคัญของประชาคมอาเซียนใน
อืม
ครับ
ยุคนี้ยุคหน้าเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็เลยอยากจะมาคุยให้ฟังว่าสำหรับประเทศไทยนั้นนะคะการที่จะดูแลนะคะการให้การรักษาพยาบาลของโรคที่เกิดขึ้นจาก การทำงานเนี่ย